สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ของเข้านะครับล่าสุดนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเป็นพระเก่าโบราณบ้านๆนะครับ EP ที่ 23 นะครับคลิปนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับทักหรือโทรนะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ก็มีเข้ามานะครับหลากหลายรายการนะครับ ตามนี้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆนะครับ เป็นพระหล่อโบราณก็เยอะนะครับ เป็นพระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ ท่านจำเป็นต้องใช้เงินด่วนนะครับก็ยกมาให้เหมานะครับ พร้อมกับพระบูชานะครับพระบูชารุ่นแรกนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ เจ้าของเดิมบูชาอยู่นะครับ องค์นี้พิเศษนะครับพระปิดทองเก่าทั้งองค์นะครับสวยงามนะครับมียันต์อักขระที่สังฆติ พระบูชาเก่ายอดนิยมและหายากครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามครับ ใต้ฐานนะครับน่าจะมีอุดอะไรไว้นะครับและมีเทียนชัยนะครับ พระบูชารุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับหน้าตัก5นิ้ว มีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ และเก่ามากๆและหายากสุดๆนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับพร้อมกับรายการพระเครื่องนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับวัดโคสิตารามและยันมะอาอุนะครับ พระปิดทองเก่าเดิมๆนะครับผิวหิ่งๆนะครับบ้านๆเลยนะครับ บนศีรษะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่อะไรไว้หรือเปล่านะครับ สวยงามน่ารักนะครับเปิดเจอลูกศิษย์นะครับหรือท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ด้านหน้านะครับตรงสังฆติก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ สวยและหายากนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับ เศรษฐีหมดแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับหายากกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างน้อยมากครับพระบูชายอดนิยม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ ทองเก่าสวยงามนะครับผิวฝุ่นหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับคราบควันธูปนะครับ สวยงามมากครับมาใหม่นะครับ พร้อมกับรายการพระเครื่องหลากหลายรายการนะครับ แล้วก็สมเด็จแหวกม่านนะครับโชคลาภเมตตามหานิยมครับหลวงพ่อกวยกิ่งนวะนะครับองค์นี้เป็นกิ่งเฉลิมพลนะครับสวยแชมป์เลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับสวยๆบ้านๆแบบนี้นะครับ งดงามสุดๆนะครับ ท่านเป็นอดีตข้าราชการเก่านะครับ ของสะสมนะครับ ใหม่สดๆร้อนๆนะครับเนื้อนวะโลหะ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลครับ สวยและสมบูรณ์นะครับโค้ดชัดนะครับ สวยงดงามมากครับกิ่งเฉลิมพล 2497 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ โค้ดคมชัดนะครับ ตัวหนังสือตอกลึกนะครับ กิ่งเฉลิมพลยอดนิยมนะครับ เนื้อแก่นวะนะครับ โบราณครับ 2497 ของเข้าใหม่ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เข้าใหม่นะครับท่านใดชื่นชอบทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับเรียบอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าบ้านๆนะครับ องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยๆบ้านๆ เข้าใหม่ล่าสุดครับ สวยงามมากนะครับ และแห้งๆนะครับ ได้ธรรมชาติครับ พระสมเด็จเลี่ยมอัดกรอบพลาสติกเก่า พิมพ์ลึกคมชัดและสวยนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จองค์ที่1อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ เลี่ยมมาก็น่าจะหลายสิบปีนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยสมบูรณ์ครับ องค์ที่1ครับ แล้วก็องค์ที่2นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ เห็นมวลสารนะครับ ของเด็ดๆนะครับ EP ที่ 23 สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระบ้านยอดนิยม ให้ชมกันช้าๆชัดๆนะครับ มวลสารเก่า และเนื้อจัดมากนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ ลำดับที่2พระสมเด็จครับ เดิมๆน่าจะมีรอยลงรักนะครับ รักก็หลุดล่อนไปเกือบหมดนะครับ เห็นอยู่นิดหน่อยนะครับ พระสมเด็จ สีสวยงามๆนะครับ และมีน้ำหนักนะครับ องค์ที่2ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ แกะออกมาจากตลับนะครับ เดิมๆนะครับ อยู่ในตลับเก่า พร้อมใช้นะครับ ตลับก็เป็นตลับน่าจะโบราณนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ตรงลายกระหนกด้านบนนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เพิ่งเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตาพอปลอนะครับ พอปลอครับ พระสมเด็จสวยๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆ องค์ที่3นะครับของรายการนะครับ สวยงดงามนะครับ ได้เดิมนะครับคราบเก่าๆยังอยู่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ องค์ที่3พระสมเด็จ มีรอยปูไต่นะครับ จุดนี้นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ รอยปูไต่คลาสสิกมากนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่3ของเก่าๆบ้านๆนะครับ ทั้งนั้นนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสม สุดยอดเกหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ2478หล่อช่อนะครับ จะเห็นรอยเลื่อยชัดเจนนะครับ รอยฟันเลื่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญหล่อยุคโบราณนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง จอบใหญ่นะครับ แล้วก็สายเมตตามหานิยมและค้าขายนะครับ สุดยอดนะครับพญาเต่าเรือนนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มาใหม่ล่าสุดเช่นกันนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับ มีจานเดิมใต้ฐานครับ หายากสุดๆนะครับ พญาเต่าเรือนที่มีรอยลงเหล็กจานเก่า จะเห็นชัดเจนนะครับ สวยคมชัดนะครับ มีจานนะครับ หายากสุดๆนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ น่าจะหล่อตรงนี้นะครับ ใต้ล่างนะครับ ก้านชนวนนะครับ รอยแต่งนะครับ ช่างโบราณครับ ใต้ท้องก็มีรอยแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นรอยเลื่อยชัดเจนนะครับ สุดยอดหายากนะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินครับ มีจานเก่าสวยและสมบูรณ์ครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ พร้อมกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ หายากเช่นกันนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อดินครับ ลงรักน้ำเกี้ยงเก่าๆแห้งๆบ้านๆครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ ค้าขายก็เยี่ยมนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ องค์นี้นะครับ แล้วก็พระหล่อโบราณนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่พิมพ์ A ปี05นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีรอยตะไบแต่งด้านหลังนะครับ เก่ามากๆ มาใหม่ล่าสุดนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปี05ครับ เป็นพระเนื้อทองผสมโบราณนะครับ สวยงดงามนะครับ ของเด็ดๆเก่าๆสวยๆนะครับ รอยหล่อช่อนะครับ เห็นก้านชนวนชัดเจนนะครับ รอยแทงตะไบแต่งเก่าช่าง ยุคนั้นนะครับ ปี05ครับ พิมพ์ A ครับ ผิวสวยเดิมนะครับ งดงามมากๆครับ มาพร้อมกับเตารีดเล็กหลังหนังสือนะครับ นานๆมาทีนะครับ เตารีดหลังหนังสือปี05ครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับพระปั๊มนะครับ ปี05วอจุดนะครับ เป็นบล็อกที่นิยมมากนะครับวอจุด สวยคมชัดนะครับ เนื้อทองเหลืองครับ เตารีด เล็กนะครับ ปี05เนื้อทองเหลือง ตรงนี้นะครับพระรอยเลี่ยมใช้เก่านะครับ วอจุดนะครับบล็อกนิยมนะครับวอจุด ขอบข้างก็จะมีรอยคาบนะครับ และขอบเหรียญขอบ องค์พระก็จะมีรอยขึ้นๆนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ โบราณครับ ปี05หลังหนังสือ สวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ แล้วก็พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระปิดตาเนื้อผง หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ จังหวัดกาญจนบุรี ต่อก็ได้พระขุนแผนนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ผ่านการใช้มานะครับ แต่เนื้อเก่าและแห้งสุดๆครับ พระขุนแผนคนอยุธยาครับ ยังสวยนะครับ แห้งๆเก่าๆธรรมชาติครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ สวยๆ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งนะครับสุดยอดหายากมากๆนะครับนานๆมาทีนะครับ เจ้าของเดิมใช้มาตั้งแต่หนุ่มๆนะครับ กิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับยุคเก่ายุคแรกๆนะครับในการสร้างนะครับ เป็นพระกิ่งโบราณนะครับยอดนิยมนะครับหลวงปู่โต๊ะครับ สุดยอดเกจิเก่าของประเทศไทยนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับบ้านๆครับ ผิวแห้งเก่าธรรมชาตินะครับ กิ่งยอดนิยมครับหลวง ปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพครับ ผิวสวยงามนะครับผิวขึ้นสาแดงทั้งองค์นะครับ เจ้าของตั้งหิ้งบูชานะครับควันธูปนะครับ เกิดจากควันธูปนะครับขึ้นผิวแดงนะครับสวยงดงามครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหายากสร้างน้อยนะครับหลวงพ่อปานนะครับคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ สวยคมชัดนะครับผิวเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับมี เลขนะครับอยู่ด้านหลังนะครับรุ่นแรกหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อปานคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการครับ สวยเก่าคมชัดนะครับสภาพเดิมๆนะครับประมาณปี 2500 นะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านครับหล่อโบราณนะครับ มีอุดนะครับอุดเก่านะครับได้ธรรมชาตินะครับ อุดกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับหลวงพ่อปาน สมุทรปราการครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับองค์ที่4ของรายการนะครับมาใหม่นะครับ เดิมๆนะครับคราบฝุ่นเดิมๆยังอยู่นะครับ เหมายกถาดมาเลยนะครับพระเก่ามากนะครับ เจ้าของเดิมนะครับเก็บอยู่ในห้องพระนะครับเก่าๆสุดยอดทั้งรายการนะครับ ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับพระเก่าแบบนี้นะครับ องค์ที่4นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆ คราบฝุ่นก็ยังติดอยู่นะครับ งดงามนะครับแห้งมากนะครับพระสมเด็จลำดับที่4บางนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมนะครับเก่ามากๆ องค์ที่4ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่5นะครับยอดนิยมนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ สวยงามนะครับบ้านๆนะครับพระสมเด็จลำดับที่5ครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่23เนื้อหาความเก่าโบราณนะครับ งดงามสุดๆนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ พระสมเด็จ มวลสารสวยๆปิดท้ายรายการนะครับด้วยภาพถ่ายนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับคากรอบเก่า สวยงามคลาสสิกนะครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่ 23 สุดยอดเก่าๆสวยๆนะครับ โดยเฉพาะสายพระหล่อนะครับ พระกิ่งเก่าโบราณนะครับ หลากหลาย อาจารย์นะครับ แล้วก็พระบูชาหลวงพ่อกวยรุ่นแรกหายากนะครับ ปิดทองเก่าเดิมๆนะครับ สุดยอดความสวยและสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม